ขอเจริญพรท่าน เลขาธิการ คณะกรรมการ การอาชีวศึกษา ท่านผู้บริหารครูบาอาจารย์ ของ โรงเรียนอาชีว วิทยาลัยอาชีวศึกษา ที่มาร่วม พิธีลงนามความร่วมมือในวันนี้ทุกๆท่าน วันนี้เป็น โอกาสที่สำคัญ ที่ทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะได้ ทำงานร่วมกันในการ พัฒนา บุคลากรและสถานศึกษา ของชาติ ให้เป็นไปตามหลัก พระพุทธศาสนา ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีว ศึกษา มาฆบูชาสมัชชา วิถีพุทธ เป็นคำที่ทางคณะ ทำงาน ได้ ตั้งขึ้น โดยทางมจร.สำนักงานพระ สอนศีลธรรมในโรงเรียน ภายใต้กำกับของท่านรองศาสตราจารย์ดร.พระเทพปวรเมธีรองอธิการบดีฝ่าย บริหาร คิด ใช้คำนี้ขึ้นมาก็ เนื่องด้วย วันมาฆบูชาเป็นวันที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงมีประชุมใหญ่ ของบรรดาพระ อรหันตสาวก ชุดแรกๆที่ได้ส่งออกไปประกาศพระศาสนา และทรงตั้ง อุดมการณ์ เอาไว้ว่า เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข ของคนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ ชาวโลก และเป็นการประกาศ หลัก การ อุดมการณ์วิธีการสำคัญทางพระพุทธศาสนาเอาไว้ เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานเพื่อชาวโลก วันนี้ทางมจร. โดยแม่งานท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารสำนักงานพระสอนศีลธรรม ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จะได้ลงนามความร่วมมือ ทำงานเพื่อสืบสานพุทธปณิธานที่ทรงประกาศไว้ในคราวส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา และ เจตนารมณ์ของพระอรหันตสาวก 1,250 รูป ที่มาประชุมพร้อมกัน เรื่องของสถานศึกษาวิถีพุทธ มจร.ได้ทำงานร่วมกับทาง กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษา ขั้นพื้นฐาน ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยในสองขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนของการระดมความคิดเห็นขอฉันทามติ กับประชาคมสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และขยายมาสู่การสร้างตัวชี้วัดเพื่อวัดความเป็นวิถีพุทธประสบความสำเร็จ กำลังจะก้าวไปสู่ขั้นที่3ก็คือสร้าง คุณธรรมจริยธรรมให้กับลูกหลาน ของพวกเรา วันนี้ได้ขยายจาก ระดับพื้นฐานมาสู่ระดับอาชีวศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญในยุค Thailand 4.0 ในยุคเทคโนโลยี Disruption เนี่ย กำลังคนระดับกลางๆอาชีวศึกษาเป็นกำลังคนที่มีความสำคัญ และเป้าหมายต่อไปที่ทางมจร.โดยสำนักงานพระสอนศีลธรรม ร่วมกับทางรัฐบาล จะสร้างความเป็นวิถีพุทธให้แก่สถานศึกษาก็คือระดับอุดมศึกษา วันนี้มาทำงานร่วมกันเพื่อความ เจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่ง ยั่งยืนให้กับสังคมประเทศชาติ สืบต่อไป ขอขอบคุณทางสำนักงานพระ สอนศีลธรรมโดยการกำกับดูแลของท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ทางฝ่ายรัฐบาล โดยนำโดยท่าน เลขาธิการที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในสร้างความเข้มแข็งทางด้านร่างกายและจิตใจให้กับคนในชาติ เพื่อต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค และพัฒนาสร้างเสริม ประเทศชาติ ในสังคมยุคใหม่ เพื่อความมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืน สืบต่อไปขอขอบพระคุณและ